เออเอา
สวัสดีครับ กลับแล้วเหรอครับบอสโจครับ
โอ้โห สุดยอดมากมาวันนี้มาแบบ ตั้งใจที่จะมา
ครับ ครับ
ถ้ารู้งี้ก็แวะหลายครั้งแล้วที่ไหนมันก็ติดถนนแล้วไหม
ยินดีดี อยู่ใกล้ๆเนาะ ติดถนนครับ
แม่นครับ
ติดบายพาสเลย
ใช่ใช่ใช่
รอบหลังก็เข้ามาได้
วันนี้เนาะถิ่น มาเยี่ยมเยียนถิ่นเสี่ยอาร์ม
ได้ครับผมมาพักได้นะ
บ้านแท้ๆอยู่ชัยภูมิ
บ้านแท้ๆอยู่ชัยภูมิครับ
อันนี้คือสำนักงานออฟฟิศ
ครับ
เพราะว่าโคราชคือสถานที่ทำงานอย่างนี้ใช่ไหม
ข้างใน ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ต้องขอบคุณอาหารอร่อยวันนี้นะครับ
ครับผมมายินดีครับ
อาหารอร่อยจากน้องชายทั้งน้องอาร์มน้องเอ็มด้วย
ครับผม
แล้วก็ทีมงานด้วยที่เอาโอ้ ย่างหมูให้
โอ้ย
อร่อยอร่อย
ครับ นิดหน่อยนิดหน่อย
อืม
อร่อย
อร่อย
ถือว่ามาเยี่ยมมาเยียนกัน
ยินดี รอบหน้ามาอีกนะครับผมยินดี่มากๆ
ใช
รอบหน้าอยากให้มา
ใช่
อยากให้มาตลอดเลย
แม่น เออ
เราก็ต้อง
<laughs> ดีใจดีใจ
ผ่านปุ๊บ
ผัดกันไป
เออ
ดีใจมาก
ผัดกันมาบ้าง
ใช่ครับดีใจเพราะว่า ไม่คิดไม่ฝันเพราะว่าแบบอยากให้เราแบบแวะเล่นน้ำแบบเราบางทีเราเหงาดิ
ใช่ แม่นเหงาเลย
เออบางทีเหงาไหมครับ
นี่เราจังนี่
เหมือนกันนี่ก็นี่คืออยากให้ไปดม
ครับ
บ่อยๆไปอยู่ทุกวันยิ่งดี
<laughs>
จังผมอาบนี่บ่ได้อยู่บ่ได้พ้อกันนี่เหงาแล้ว
ใช่ครับใช่
เออต้องกิงกลางแล้ว
กินกลาง
น่าเห็นไหมล่ะก็เหมือนกันเด้
คุยแต่โทรคุยกันตลอดใช่
เออ
เห็นไหมจนได้ตั้งกลุ่มกันมาบางครั้งเงาๆพอได้คุยโทรหาเด็กๆ
ใช่ใช่ ครับผม
ครับ
เสี่ยอาร์มกับเสี่ยเอ็มน่ารักน่ารักน้องๆน่ารัก
<laughs> ครับ ขอบคุณมากๆที่บอสโจมาเยี่ยมยามครับ <laughs> ครับผม
น่ารักมากน่ารักมาก ดีใจดีใจ ขอบคุณมาก
ครับ
นี่จะเดินทางไปกรุงเทพต่อได้ไหมเนี่ย
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เนาะ
เจอกันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวผมตามไป
เจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวไปหา
เอาโดรนไปด้วยนะ
ได้
ครับ
ไปเก็บบรรยากาศด้วย
ครับผม
แต่นี่จะทิ้งห่างไม่ได้แล้วคิดฮอด
พี่อาร์มพี่เอ็ม
แม่น
<laughs>
ไม่ได้ห่างกันไม่ได้
ครับได้เอา
มัน ได้มาเจอกันแล้วดิ
ใช่ครับ
มันได้มาโคจรเป็นมิตรภาพพันธมิตร
ครับ
เป็นสิ่งที่ดีๆ
ครับ
บางครั้งหาเงินหาคำมันก็หาไปในส่วนที่หายากก็คือเพื่อนที่ดี
ครับ ครับผม
พี่ที่ดี
ใช่ครับอันนี้จริงใจเนาะ
พันธมิตรที่ดีๆ
อ
ครับ
พันธมิตรที่จริงใจต่อกันมันหายาก
า ใช่ครับ ครับ
ครับ
ฉะนั้นเราดีแล้วเจอครูดีให้เรียนเจอเพื่อนดีให้คบ
ครับผม เออ ขอบคุณมาก ๆครับ
ในขณะที่เรามีลมหายใจอยู่ก็
<laughs>
เออ
สู้ต่อไป
ครับ
กับโชคชะตา
ครับ
ไป
ไปครับ
โอเคครับบอสสวัสดีครับเดินทาง
ครับผม
สวัสดีครับ
ปลอดภัยครับ พี่นิกกี้สวัสดี
ขอบคุณมากครับ
มา
ครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ผมก็จะไปหามิตรภาพต่อ
<laughs> เพราะว่าอยู่ใกล้ๆ <laughs> พี่บิ๊กกลับแล้วเหรอครับ
ไปแล้วนะคะขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับเป็นไง ย่างหมูเสี่ยเอ็มอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
<laughs> บรรยากาศเป็นไงโอเคไหม
เกลี้ยงเลยบรรยากาศดี
เออ
เอาไว้รอบหลังมาเนาะพี่เนาะเดี๋ยวค่อยมา
มาก จ้า
นอนนี่เออ
นอนนี่นอนนี่นอนนี่เลย เดี๋ยวจัดให้อย่างดีทุกอย่าง
ที่พักโรงแรมอยู่ข้างหน้านี่
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจัดให้แบบตึงๆ
เออ
ตึงวู
ทุก น้องสองคนพร้อม
แบบ
support พวกพี่เพราะพวกพี่ก็
ใช่
support พวกเรา
ดูแลเราอย่างดี
ขอบคุณ
ดูแลเราอย่าง
เออ
มากๆค่ะ
ดีขอบคุณมากๆครับ
แบบตึงๆไปเลยเนาะ
<laughs> เป็นศัพท์ของเสี่ยเอ็มตรึงๆ
เออ จริง
เก้าอี้ใหญ่เป็นไงพี่
เก้าอี้ใหญ่ไอคิวชอบมากนอนได้เลย
ใช่ ชอบมากไม่ลุกเลย
นอนได้เลย
เออ
ไม่ลุกไปไหนเลย น้องไอคิว
สบายมาก
ชอบเลยเดี๋ยวเอาไปหมอลำด้วยเดี๋ยวเขาไว้ไปนอนเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้นั่งหรอกน่าจะเดินได้
จ้ะ ถ้าเอาไปไว้บ้านนี่เฮ็ดเป็นกระท่อมเลยเลย
<laughs> เวลาฝนตกก็เป็นเต็นท์นะ
เออ
ใหญ่โพด
โอ้ ใช่
สบายเลย
จะได้เดินทางไปที่ คอนโดกรุงเทพเนาะครับผมก็
อืม
ใช่ค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ไปพัก จ้าขอบคุณค่ะไปใส่แล้วล่ะ
ครับ
ครับ
พี่นนท์สวัสดีครับ
ครับเดินทางก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันประมาณกี่โมง
พรุ่งนี้เจอกันประมาณ
ประมาณ
บ่าย
เย็นๆบ่าย
เย็นเย็นเย็น
เย็นๆเลยแหละ
ๆบ่ายๆเย็น
ครับ
เล่นประมาณกี่โมงวันนี้ประมาณ
ๆเล่นปกติกรุงเทพไม่เกิน1 ทุ่ม
โอเคแต่ไม่รู้พรุ่งนี้อีกทีหนึ่งเนาะ
อืม
ครับ
อืม
6 โมง check sound
เช็คเช้า
ครับผม
ครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ในทางปลอดภัยครับขอบคุณมากๆขอบคุณ
ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้อร่อยมาก
ครับ
อบอุ่นมาก
ขอบคุณ
เป็นมื้อที่อบอุ่น
อบอุ่นจริงๆครับขอบคุณพี่
ครับ
ดีใจหลายเนาะ
ที่มาเยี่ยมยามบ้านเนาะเพราะว่า
ใช่
ครับ
พร้อมถ้าเกิดมาที่นี่เมื่อไหร่บอกได้เลย
ครับผม
พร้อม support ครับเพราะว่าพี่ก็ support เราเนาะขอบคุณ
ใช่
ครับขอบคุณเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มขอบคุณทีมงานทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
มากๆขอบคุณครับ ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
เจอกันพรุ่งนี้ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
โอ้ยเป็นยังไงเนาะงุนแล้ว
แซ่บ
ดีใจเนาะดีใจ
ดีใจ
ดีใจที่
ดีใจหลายที่แบบ บอสโจเสี่ยนนท์มาเยี่ยมยามเนาะ
ใช่ครับดีใจมาก
ก็คือแบบ เขาเคยไปถ้าพุ่น
ใช่ครับ
คนดูแลเขาดีดี
ดีเราก็
อืม
ดูแลกลับเนาะ
ใช่
แต่ว่ารอบหลังก็จะอันนี้อีกเนาะบอลเป็นไง ดีใจไหมน้องบอลก็ช่วยดูแลช่วยกันดูแลกันทุกคนนะครับแล้วก็
ครับ ใช่ เนี่ยน้องต้า
ขอบคุณน้องต้าน้องต้ามาเข้ากล้องหน่อยเร็ว
เนี่ยน้องต้ามา
ขอบคุณน้องต้านะครับขอบคุณน้องต้าที่ช่วยได้เยอะ
นั่งมานี่ ใช่เยอะเลยแหละ
ทั้งย่างทั้งอะไรช่วยกันเนาะขอบคุณมากๆนะครับก็เราดูแลพี่เขาก็พี่เขาดูแลเรา
เชฟต้า
ที่เขาดูแลเราดี
อืม
ดูแลดี
มากๆเลยตอนเรา
ดูแลเราดี
อืม
ไป
กว่านี้อีกไหม
แมน
เราก็อยากทำอะไรให้เพื่อนเนาะเอาไว้รอบหลังเรื่อยๆ
แต่นี่เสียดายแต่ว่าซอพิษไม่ได้มาด้วยเนาะไม่งั้นนี่บอลจะดูแลซอพิษเป็นอย่างดี
ดูแลด้วยการ ตอบแทนที่
เออ
พี่ๆเราดูแลให้ตอนอยู่บ้านไกล
อยากกินแกงบักอื้อไหม
เออกินหอยแก้วมาเอือแล้วเนี่ย
แมน เออ
กินทอดแกงบักอื้อเอ้าจริงคุยกับปีเตอร์อยู่ว่าเมื่อวานนี้ขึ้นไปบอกปีเตอร์หิวแกงบักอื้อว่ะบอกคิดเหมือนกันเลยเสียวนะ
เออ เออ บวชบักอื้อบวชบักอือเนาะบวชบักอือ
ปวดบักอื้อ
ว่าแต่เราทำเองนี่มันจะแซ่บไหมวะ
ต้องลองว่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูว่า
เนาะ เนาะพรุ่งนี้ก่อนไปไป
ถ้าหาอุปกรณ์ได้
ถ้าทำบวชบักอือไป
มันเฮ็ดเป็นบ่
ทำดูใน YouTube
ง่ายๆไม่น่ายาก
ไม่ยากหรอก
ไม่น่ายาก
ก็ใส่น้ำตาล
ไม่รู้ไม่งั้นวันนี้คืนนี้จะได้ช่วยกันปอกไว้
กะทิ อืม
เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง
บักอืออยู่ไส
ก็ซื้อตลาด
ซื้อแล้วครับ ตลาดยามเช้าไป
ใกล้ๆก็เป็นไงเราก็ล่ำต่อ
อืม ล่ำต่อแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเราตามไปตอนนี้
วันนี้ตามไปแน่นอน
บอสโจกับเสี่ยนนท์ก็ไปก่อนแล้ว
ไปก่อนแล้วนะครับผม
ไปนอนอยู่นู่นบอสโจน่าจะไปนอนอยู่บ้านเนาะบ้านที่ซื้อไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เสี่ยนนท์ก็ไปนอนคอนโด ของเรา
วิวข้างหลังเพื่อนดีแท้นะ
เฮ้ย
เว้ย
พรุ่งนี้เจอกันเว้ยพ่อแมน
สอง
เฮ้ยจะไปตี
<laughs> ไปมาได้
คิดถึงพี่พีทว่า
อยากไปอยากไป
<laughs> อยาก
พอดี
แต่ว่าติดภารกิจ
ไปครับ
ติดภารกิจทำสัญญากับเจ้าภาพนะครับ ให้น้องบอลผู้จัดการไทยรถแห่เนาะดูแลรักษาการแทนก่อนนะครับผม แล้วก็
ว่างๆครับ
เดี๋ยวผมก็จะน่าจะไปกัน2คนนะครับผมเมื่อตอนเช้าก็เดี๋ยวจะพา ซออาจไปหาหมอก่อน
หาหมอ
นะครับผม
ว่างๆ พอกันอีกเที่ย
เออ
ครับเพราะว่าผมก็มีงานแค่วันที่5ที่เหลือก็ว่างเงา
เออ
ก็นั่นแหละ
ตอนนี้ติดหมอแล้วเด้
เหมือนพูดให้เรากลับมารับไหม
<laughs>
ติดหมอแต่ว่าเราไปกลับอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเซียมก็ต้องมาทำเอกสารอีก
เพื่อนเรากลับมารับ ใช่ ใช่ใช่
ทำเอกสารเรื่องรถอีก
ก็ รอบนี้เรา
ไม่ไงรู้สึกดีใจไหมเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ใช่
โปรเจกต์รถบ้านของเสี่ยเอ็ม
ใช่ตอนนี้คือใกล้ละเห็นภาพแล้ว
ครับถ่าย
ก็
พี่น้องดูเรื่อยๆเด้อพูดอะไรต่างๆให้มันเป็นซีรีส์ของ
อืม อืมก็
รถบ้าน
กสิเฮ็ดก็คือผมได้รถมาเนี่ยพี่น้องเป็นรถเปล่าๆเลย
ครับ
บ่มีฮอดเบาะอันนี้เป็นรถมือสองผมขอบอกไว้ก่อนเลยเพราะอะไรว่าที่ผมถึงตัดสินใจเอารถมือสองทำไมไม่เอามือหนึ่ง
แมน ครับ
คือ ผมตั้งใจความตั้งใจผมเนี่ยผมอยากเอามาแล้วมาทำให้มันเต็มที่แล้ว
ครับ
วิ่งงานได้เต็มที่ไม่ต้องเสียดายรถ
อ๋อ
เพราะว่าแบบโอ้มันสิบ่ได้แบบ บางทีเขาเอารถงามหลายบางทีเขาก็แบบบ่กล้าใส่รถจังซี่แหม
แมน
อันนี้รถเฮาแบบจังซี่เฮาก็
ลุยได้
ลุยได้เลยเต็มที่
แล้วก็ราคาไม่แรง
ไม่แรงด้วยราคาไม่แรง
ราคาจับต้องได้เนาะพี่น้อง
แมนเดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ
โอเคโอเคครับ
สุดยอดเลยมื้อนี้เสี่ยอาร์มก็
ก็ขอให้เสี่ยเอ็มผ่านไปด้วยดีนะครับพอตอนนี้เรื่อง
แต่เดี๋ยว
เอกสารได้ผ่าน
เอกสาร
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเสี่ยอาร์มแล้วก็น้องๆที่พาไปครับวันนี้ไม่งั้นนี่เหงาเลย
ครับผม ครับผม
เออ
รถขาวมากครับ
เอ้ย
บอกซอพีทนะ
เออ
โอ้ มานี่มาฝากช่องแน่
ฝากช่องนะ
มาฝากช่องแน่
มือมิก
มานั่งตรงนี้หน่อยครับนั่งสัมภาษณ์หน่อย วันนี้ช่อง
ระวังนะ
มือมิกยังไง
สวัสดีครับ
ชื่อช่องอะไร มีหน้าที่อะไรก่อนมีหน้าที่อะไร
เนี่ย ผมเป็นมือ mix ครับมือ mix คอนเสิร์ตหน่วยหนึ่งครับ ครับผม
ที่ว่าพี่น้องเปิดฟังกันบ่อยๆเนี่ยว่า
ครับผม
ของจีนเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ของจีนนี่ที่พี่น้องเปิดฟังกันบ่อยๆของจีน
ครับผม
นะครับจุ่มดำชื่อช่องอะไรครับผม
ชื่อช่องเทียนมือ mix ไทยรถแห่หน่วยหนึ่งครับ
ก็จะมีอะไรให้ดูเรื่อยๆ
ครับแต่เดี๋ยวนี้
เนาะอย่างมีแสดงสด
อัปเดตหน้างานเนาะ
แล้วก็เบื้องหลัง
ครับ
ฟังซาวอย่างเงี้ย
ไปพี่น้องเบิ่งแนม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ลงไปโหลดนะครับบางทีอัดซาวเสร็จเอาภาพปกก็ลำโหลด
ได้เลยครับ
อย่างเงี้ยให้พี่น้องได้ฟังซาวแบบ
แมน
จวดๆนะพี่น้องนะ
ฝากด้วยนะครับ
สไตล์ไทยรถแห่
ฝากไปติดตามด้วยช่องอีกรอบนึง
ช่องเทียนมือซาวไทยรถแห่ครับผม
มือซาวไทยรถแห่ไม่ใช่มือมิกนะมือซาว
มือซาว มือสาวปะวะ
เอา
มือ mix หรือเปล่า มือ mix มือ mix มือ mix จำไม่ได้
อ๋อมือมิกเหรอเดี๋ยว
อ๋อ
เพิ่งทำจำไม่ได้
โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับฝากติดตามด้วยครับ
ก็โอเคคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็อันนี้ช่อง
ผู้จัดการเอ้ยบอลโฟกัสผู้จัดการไทยรถแห่
โอเคครับฝากด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องปังๆมันหมานรวยๆเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีคร
เราขึ้นสะพานมากัลับรถปุ๊บ
บ